การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ในวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับ ช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับไพ่เดอะซันกำลังจะพูดถึงความสุขความบริบูรณ์ในชีวิตเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการงาน นั่นหมายถึงความสำเร็จครับ อุปสรรคปัญหาใดที่เคยเผชิญในช่วงเวลาที่ผ่านมา ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะสามารถจัดการได้ เคลียร์ปัญหาสะสางปัญหาต่างๆได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าคนเกิดวันศุกร์จะมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีครับ ในเรื่องของการที่จะได้งาน หรือสำหรับหลายๆท่านที่ทำงานอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าถึงแม้ไม่เปลี่ยนงานก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีบางอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่ท่านนั้นทำอยู่นะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องวิ่งเต้นพบปะผู้คนสำหรับใครที่ทำค้าขายหรือทำธุรกิจต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเจรจาในเรื่องของธุรกิจหรือขอความช่วยเหลือในเรื่องของผู้อื่นในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ดีในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้การเจรจาก็จะสามารถลุล่วงและได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนทำงานทั่วไปก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสามารถ สำเร็จกับงานที่ตั้งเป้าไว้หรือคาดหวังไว้นะครับแต่เป็นลักษณะของความสำเร็จในระยะสั้นนะครับเป็นลักษณะของการที่สามารถแก้ปัญหาบางอย่างได้สำเร็จแล้วก็ยังคงจะต้องก้าวต่อไปในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่ามีดวงได้รับการอุปถัมภ์ครับไพ่ราชาแห่งคทานั้นจะพูดถึงดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์นะครับว่าในเรื่องของการงานแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอาวุโสมากกว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เชื่อว่าคนเกิดวันศุกร์ฟังแบบนี้แล้วน่าจะรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะครับอุปสรรคปัญหาจะมีเข้ามาบ้างประปรายนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้แต่เป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คนเกิดวันศุกร์จะรับมือได้ดีนะครับรวมถึงอุปสรรคปัญหาบางอย่างแม้ดูเหมือนจะยากหรือจัดการไม่ได้แต่ก็มีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือนะครับได้รับการสนับสนุนเพราะฉะนั้นแล้วเรียกได้ว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นไปในทิศทางที่ดีครับเอาละครับการงานดีแบบนี้เรามาดูดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่อัศวินแห่งดาบนั้นจะพูดถึงคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ต้องระวังนะครับมีเกณฑ์หาเงินลำบากหาเงินยากโดยเฉพาะใครที่ทำค้าขายใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจะต้องระวังให้มากนะครับการเงินของคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะต้องเจออุปสรรคก่อนถึงจะได้เงินนะครับหรือว่าเจอความลำบากในเรื่องเงินนั่นเองนะครับไพ่ The Devil จะเตือนให้คนเกิดวันศุกร์ระวังนะครับในเรื่องที่จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเอกสารต่างๆนะครับจะต้องระมัดระวังให้มากรอบคอบให้มากระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะครับหรือว่าโดนเบี้ยวหนี้สินหรือว่าเบี้ยวเงินนะครับใครที่ให้คนอื่นยืมเงินไปแล้วถึงกำหนดชำระคืนในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ต้องระวังให้มากครับคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ที่เรียกได้ว่า จะต้องนะครับเจอกับปัญหาในเรื่องเงินที่มาจากการโดนโกงโดนหลอกหรือพูดได้ง่ายๆว่าโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้น่าเป็นห่วงไม่น้อยมาดูที่ไพ่บทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์นั้นจะพูดถึงการเงินที่มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้คนเกิดวันศุกร์จะมีเหตุให้ต้องใช้เงิน เป็นจำนวนมากหรือเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับทั้งที่เรื่องที่จำเป็นจะต้องเสียและเรื่องที่ไม่ควรจะต้องเสียก็ดันต้องเสียเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันศุกร์จะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินให้ดีจะใช้จะจ่ายอะไรต้องมีสติให้มากนะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คนเกิดวันศุกร์มีวินัยทางการเงินให้มากนะครับแล้วก็มีสติในการที่จะใช้จะจ่ายอะไร ให้เยอะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะครับว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักนะครับของคนเกิดวันศุกร์ครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับความรักของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าไพ่หกดาบจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์นะครับที่ เหมือนกับว่าได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายผ่านช่วงเวลาร้ายๆช่วงเวลาที่เคยมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ใครที่เคยมีความไม่สบายใจมีความทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ความทุกข์และสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนั้นกำลังจะผ่านพ้นไปขอแต่เพียงให้คนเกิดวันศุกร์นั้นอดทนและก็รอคอยเวลาครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วต้องบอกว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงอีกในหนึ่งในเรื่องของการเรียนรู้นะครับระหว่างคนเกิดวันศุกร์และคนรักนะครับที่เผชิญอะไรด้วยกันมามากมายนะครับมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะหากใครที่เคยมีปัญหากันเนี่ยต้องบอกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกาวใจนะครับ จะสามารถที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆด้วยกันไปได้ด้วยดีนะครับสถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามาในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้จะทำให้คนเกิดวันศุกร์และคนรักนั้นได้เรียนรู้บางอย่างครับแล้วก็ได้เติบโตขึ้นในความสัมพันธ์นะครับสามารถที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ผ่านช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองครับในเรื่องของความรักแล้วนะครับคนเกิดวันศุกร์กับไพ่สิบคทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่นะครับยังคงไปต่อได้ยังมีเส้นทางมีอนาคตที่ดีนะครับและยังคงมั่นคงหากแต่เพียงว่าความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่กันบนความเข้าใจนะครับจะให้หวานให้โรแมนติกนั้นคงไม่มีนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันศุกร์ได้ยินแบบนี้นะครับก็อย่าลืมหมั่นเติม ความหวานหรือว่าเอาใจใส่คนรักของท่านด้วยนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ยังไม่มีเกณฑ์ที่คนโสดจะพบเจอใครเป็นตัวเป็นตนถ้าหากมีก็จะเป็นลักษณะของคนที่พบเจอในเรื่องของการติดต่องานหรือว่าในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานซะส่วนใหญ่นะครับในเรื่องของคนที่เจอแล้วจะใช่หรือไม่นั้นก็ต้องบอกว่าดวงชะตาการเริ่มต้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นคนโสดนั้นไม่เด่นเอาเสียเลยนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ผ่านไปนะครับก็หวังว่าคนเกิดวันศุกร์ทุกท่านจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านในช่วงหนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้ไปได้ด้วยดีนะครับเอาใจช่วยนะครับการทำนายดวงชะตานะครับก็เปรียบเสมือนการมีเข็มทิศการมีแผนที่ชีวิตเอาไว้นะครับให้เราได้รู้ว่าอนาคตของเราเรามีทางเลือกมากมายสักเพียงใดนะครับขอเพียงแต่ว่าเราเลือกทางที่นะครับเรานั้นจะมีความสุขมากที่สุดก็เท่านั้นเองครับ อย่าลืมนะครับฝากคนเกิดวันศุกร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ